สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูความรักของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างก็สุขสันต์วันเกิดชาวราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับ ก็เริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cups นะครับหรือว่าไพ่2ถ้วยทำนายความรักของชาวราศีเมษเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มเห็นความรักของคุณเนี่ยเหมือนเริ่มจับมือเริ่มเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะถ้วย2ใบนี้มันเหมือนกับถ้วยที่กลับมาชนกันแล้วมีแสงสว่างอ่ะฉันไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีเมษที่คุณ2คนหรือความรักของคุณเนี่ยนะครับมันเหมือนกับอาจจะพบเจอพานทำพานพบเนี่ยให้มาเจอสิ่งที่ดี เริ่มมองเห็นแสงสว่างเริ่มมองเห็นสิ่งดีเข้ามาในชีวิตแล้วใครที่เหมือนกับไร้คู่หรือรอคนรักอยู่หรือว่าโสดอยู่เนี่ยทำนายไพ่2ถ้วยอ่ะมันเหมือนกับมีคนบางคนเนี่ยยังสื่อถึงคุณยังเหมือนกับยังรักคุณมีการพบเจอความรักยังมีดวงชะตาที่ต้องผ่านพบในความรักที่มันดีๆเข้ามาฉันไพ่ Two of Cups ทำนายแบบนี้เลยว่าเดือนเมษายนเนี่ยคนรักที่เป็นไพ่เดทเข้ามาครับที่เดินจากไปหรือห่างกันไปเนี่ยคุณอาจจะหยิบยื่นสิ่งดีหยิบยื่นดอกไม้ให้เขาแต่เขาเดินจากเราไปเปลี่ยนไปนะครับเขาอาจจะไปคิดถึงคนอื่นรักคนอื่นเขาอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เดินจากไปเปลี่ยนแปลงนะครับไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนที่เคยรักกันไม่เหมือนคนที่เคยรักกันน่ะได้เหมือนกับคุณจะทำสิ่งดอกไม้สิ่งดีๆหรือส่งดอกไม้ให้เขาไปแล้วบอกรักเขาไปแล้วหรือเคยตามเขาแล้วหรือเคยทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วอะไพ่ Two of Cups เป็นเสมือนกับการที่ คนที่เปลี่ยนไปมีโอกาสที่จะความรู้สึกของคุณเนี่ยยังมีคุณค่าต่อกันอยู่ผมเลยทำนายว่าปัญหาความรักของชาวราศีเมษที่เลิกรากันไปหรือเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ความรู้สึกที่มีให้กับคุณสองคนที่ยังมีให้กับต่อกันเนี่ยเป็นความรักเป็นสิ่งดีเป็นแสงสว่างที่ยังไงก็ตามนะไม่ว่าจะจากกันไปหรือเปลี่ยนแปลงไปในแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันยังคงเห็นคุณค่ายังคงกลับมาสื่อถึงกันอยู่ ผมเลยทำนายว่าคนที่เดินจากไปหรือเลิกราไปเนี่ยยังมีความรักให้แก่กันคุณสองคนเหมือนกับคนที่ยังรักกันนะแต่อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะปัญหาบางอย่างเช่นการนอกใจการเลิกลาการเดินจากไปการเปลี่ยนแปลงนะครับการที่เขาบอกเลิกบอกลาคุณไปนะครับหรือไปมีคนอื่นนะครับหรือทำร้ายคุณโดยการหลอกลวงก็มีนะครับพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The High Priestess ครับทั้งที่คุณรักเขาเชื่อใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละมันเปรียบเสมือนกับ The High Priestess เลยคนที่รักและรอคอยเขาเชื่อมั่นในความรักกับเขาเนี่ยก็คือชาวราศีเมษนั่นแหละ ผมเลยนะว่า The High Priestess หมายความว่าเป็นเสมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อใจจะไว้ใจคนที่รักผ่านเรื่องราวมาด้วยกันเห็นไหมครับ ผ่านเรื่องราวสร้างเรื่องราวมาด้วยกันลำบากมาด้วยกันนะครับคบกันมาตั้งหลายปีแล้วกว่าจะรักกันเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเหมือนกับคุณทิ้งเรื่องราวต่างๆเอาไว้แล้วคุณก็ไว้ใจคนที่คุณรักอย่างมากเลยคุณอะไรอาจจะผ่านอะไรกันมาเยอะมากกว่าที่จะลบเลือนกันไปได้อะนะครับชาวราศีเมษจะเป็นคนที่เจ็บกว่าเสียใจกว่าเพราะยังคนที่ยังลืมยากหรือยังจำอยู่นั่นเอง แต่ผมทำนายแบบนี้ว่าคนที่เลิกลาคุณไปนะมี The High Priestess ก็มากับไพ่2ถ้วยอ่ะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่บอกก็รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปเขาอาจจะไปคิดคนอื่นไปรักคนอื่นนะครับไปเลือกคนอื่นนะแต่สุดท้ายวันนี้2ถ้วยกับ The High Priestess อ่ะเขาจะรู้สึกตัวเลยว่าคนคนนี้คือคนที่รักเขาก็คือคุณเมษนั่นแหละคือคนที่ยังรู้สึกถึงหัวใจเขายังคงรู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่าการที่ให้หัวใจเขาด้วยความจริงใจให้ผ่านเรื่องอะไรกับเขามาเยอะนั่นแหละมันเหมือนกับคนที่รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ไม่มีวันลบเลือนกันไปได้หรอกนะครับส่วนชาวราศีเมษหลายท่านมีไพ่ขึ้นมาว่า Four of Swords กับไพ่สี่ดาบเข้ามาเรื่องทำนายอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเนี่ยสี่ดาบหมายความว่าช่วงนี้อาจจะเหมือนกับคนที่ถอนดาบออกมาแล้วเริ่มหลุดพ้นเริ่มหายเจ็บเริ่มกลับมาหยุดพักเริ่มกลับมาอยู่ที่ของเราเริ่มอยู่เฉยของเราได้แล้วเริ่มนิ่งเฉยได้แล้วอาจจะเหมือนกับยังอยู่ในหัวใจอยู่ยังเจ็บปวดอยู่บ้างยังเสียใจอยู่บ้างยังคิดถึงคนรักอยู่บ้างแต่ The High Priestess เข้ามาหมายความว่าคุณทำเรื่องราวด้วยความรักคุณเชื่อมั่นในความรักมากพอแต่ The High Priestess บอกว่าตอนนี้ คุณเริ่มกลับมาเป็นคนดีคนเดิมอ่ะกลับมามีเสน่ห์กลับมามีคุณค่า ซึ่งผมใน The High Priestess ไปนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมษในช่วงเมษายนเนี่ยคือการที่เหมือนกับถอยออกมาหยุดพักพักกายพักใจจนหายเหนื่อยแล้วเริ่มกลับมามีเสน่ห์เริ่มกลับมาเหมือนกับรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองควรจะไปต่อได้แล้วกับเรื่องราวที่รอมานานเจ็บมานานเสียใจมานานกับการที่เป็นตัวเลือกการที่ไม่มีค่าอะไรมันเปรียบเสมือนกับการเจ็บจนพอแล้วพอสักทีนั่นเองนะครับเช่นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเหมือนกับเราทิ้งเรื่องราวต่างๆเอาไว้นะครับก็เลยทำนายว่าคนโสดหรือคนที่เลิกลาความรักเสียใจกับความรักมาเนี่ยจะหลุดพ้นนะครับจะผ่านไปได้นะครับจะกลับมาอยู่ที่ของเราได้นะครับเดี๋ยวคุณก็จะหายเจ็บหายเสียใจแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีเมษอาจจะเหมือนกับพบเจอความรักความสุขนะครับเริ่มกลายเป็นผู้หญิงคนนึงที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่เฉยก็มีคนเข้ามาจีบมีคุณค่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเหนื่อยกับปัญหาความรักที่มันไม่ใช่ของเราหรือที่ของเราเลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลือกเลยกับความรักที่มันกับไม่มีค่าอะไรนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่า2ใบนี้ ความรักของชาวราศีเมษถ้าเกิดเลิกลาคนรักไปไม่เกิน4เดือนไม่เกิน3เดือนเนี่ยจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยหรือกลับมาคืนดีกันแต่ถ้าเกิดมันเกิน4เดือนหรือว่าเกิน1ปี2ปีไปแล้วเนี่ยนะครับไพ่2ดาบเข้ามาทำนายว่าคุณอาจจะเหมือนกับไพ่3ไม้เท้าอ่ะคุณอาจจะรอเขามาพอแล้วคุณอาจจะเจ็บจนพอแล้วอ่ะกับเรื่องราวที่เราเคยผ่านมาพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วการที่ต้องยอมหรือทนหรือยอมเป็นตัวเลือกใครสักคนหนึ่งนั่นแหละเพราะ The High Priestess หมายความว่าคุณผ่านเรื่องราวมาเยอะคุณอยากจะบอกเขาเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราให้เขามาทั้งหัวใจแล้วนะเราเชื่อใจเขานะเราคิดว่าเขาจะไม่ทิ้งเราหรือว่าเลือกเราด้วยซ้ำมองเขาเป็นครอบครัวด้วยซ้ำอ่ะชั้น Three of Wands กับไพ่ The Sun เข้ามา The Lover ครับทำนายความรักของคนที่มีปัญหาความรักก่อนถ้าไม่เกิน3เดือน4เดือนนะครับสามไม้เท้ากับสี่ดาบใครหลายๆคนจะคบเขาสีธาตุไฟธาตุลมหรือคนที่เหมือนกับทำนิสัยเป็นเด็กทำตามใจตัวเองหรือคนที่ชอบใช้อารมณ์นะครับทำอะไรตามกระแสทำอะไรตามอารมณ์ทำอะไรตามเหมือนกับแค่ลมพัดผ่านไปก็เหมือนกับใจหัวใจของเขาเป็นกระดาษอะเบาๆก็ขาดเบาๆก็ปลิวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะที่เหมือนกับไปลอยไปตามสายลมลอยไปตามหาคนอื่นสุดท้ายไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับคนที่เลิกลาไปไม่เกิน 3-4 เดือนเขาอาจจะหัวใจกระดาษเขาอาจจะไปลอยตามสายลมลอยหาคนอื่นแต่ The Lover กับ The Sun แล้วก็สามไม้เท้าเข้ามาทำนายว่าไพ่สามไม้เท้าหมายความผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย กลับมายืนอยู่ตรงนี้นะครับกลับมายืนรอคุณกลับมานั่งคิดถึงคุณผมเลยทำนายว่าคนที่เลิกลาไปจะกลับมาติดต่อถ้าไม่เกิน 3-4 เดือนโดยการที่อาจจะมานั่งรอคุณอาจจะมาทำให้คุณเห็นอาจจะมาทำให้คุณเห็นผ่านๆแอบมองแอบส่งคิดถึงคุณอย่างมากเลยและ The Sun กับ The Lover ถึงขั้นกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันเลยนะกันนะครับทำนายเป็นของขวัญให้กับชาวราศีเมษด้วยเพราะ The Sun หมายความว่าคนที่มีลูกด้วยกันหรือว่าคนที่คิดจะสร้างครอบครัวหรือคนที่เคยเข้าใจอบอุ่นด้วยแลกันมาตลอดอ่ะมันเหมือนกับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานั่นเอง ฉันไพ่ The Sun กับสามไม้เท้าเหมือนกับคุณเป็นความมั่นคงของเขาคุณเป็นความอบอุ่นความเข้าใจของเขานั่นแหละเขาอาจจะเดินจากคุณไปหาคนอื่นเหมือนกับกระดาษที่มันปลิวไปอ่ะแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะนี่คือความรักความมั่นคงสิ่งที่มีคุณค่าและเข้าใจเขามากที่สุดก็คือคุณเมษนั่นแหละแต่ The Lover หมายความว่าเพราะรักแท้ที่คุณทิ้งเอาไว้ด้วยถึงบอกว่า The High Priestess กับ The Lover หมายความว่ารักแท้ที่ให้ใครสักคนหนึ่งไปอ่ะมันอาจจะเหมือนกับรักแท้มีแค่ครั้งเดียวนั่นเอง ซึ่ง The Lover หมายความว่าอะไรคุณอาจจะรักแท้เขากลับมาเพราะคุณรักแท้กับเขาไปเขากลับมาเป็นความรักกลับมาเพราะคู่กันเหมือนคนที่ยังรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดมันเกิน4เดือนเกิน1ปีไปแล้วเกิน2ปีไปแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Two of Swords เข้ามาสำหรับคนที่เลิกลาคนรักไปเกิน1ปีหรือ2ปีในการขอทำนายแบบนี้นะ4เดือนขึ้นไปนี่อาจจะเหมือนกับแล้วแต่คุณว่าคุณยังคิดถึงเขาหรือรอเขาอยู่หรือเปล่าจะรอจนกว่าจะหายเจ็บนั่นแหละ ฉันไพ่2ดาบผมในกรณีที่แบบชัดเจนเลยนะการเลิกลาคนรักไปเกิน1ปีหรือ2ปีเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะว่าเราอาจจะเหมือนคนคนนึงที่ไม่อยากจะไปหรอกรอเขาจนเหมือนกับเจ็บไปเรื่อยๆเสียใจไปเรื่อยๆเห็นไหมครับร้องไห้จนเหมือนกับตาบอดอะร้องไห้จนเหมือนกับตาเราเหมือนกับไม่มีน้ำตาไหลออกมาแล้วอะหัวใจเราถูกทำร้ายจนเหมือนกับต้องกลับมากอดตัวเองแล้วด้วยความเจ็บปวด ฉันไพ่2ใบนี้หมายความว่ามันเหมือนกับเราเจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆจนเหมือนกับสุดท้ายเขาไม่กลับมาเขาบอกให้เรารักเขาบอกให้เรารอเขาบอกรักเราแล้วก็รออยู่แบบเนี้ยรอไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเขาจะกลับมาแต่สุดท้ายเขาไม่กลับสุดท้ายเขาไม่เลือกสุดท้ายแล้วยอมรอเขายอมรักเขาอยู่แบบเนี้ยแต่สุดท้ายเขาไม่กลับมาหากันนะมันเหมือนกับ The High Priestess กับ2ดาบหมายความว่าเราเจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยจนเจ็บน้อยที่สุดอะนะครับเลยรอเขาอยู่แบบเนี้ยจนหยุดรอไปเองเพราะเจ็บปวดเสียใจจนมันเหมือนกับรู้แหละว่าเธอไม่กลับมาหากันรู้แล้วว่ารอแล้วไม่ได้อะไร ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าคนที่เลิกรักหรือเลิกเรานะครับเกิน1ปีหรือ2ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยจะพบเจอความสุขพบเจอการหลุดพ้นอย่างที่ทำนายให้แต่ไม่พอแค่นั้นนะการหยุดพ้นหรือการอยู่ที่ของเราเนี่ยพอคุณเจ็บจนพอแล้วมากกว่าหรือไม่อยากจะกลับไปแล้วมากกว่าก็เลยทำนายในกรณีคนโสดคนที่ไม่อยากจะกลับไปแล้วหรือคนเลิกลาคนแล้วมาเกิน1ปี2ปีว่าจะพบเจอความสุขเข้ามาจะพบเจอคนรักที่เป็น The Sun ส่องแสงพระอาทิตย์การพบเจอความรักเมตตาอุปถัมภ์แบบเหมือนกับดวงเสน่หานะทำนายแบบนี้นะว่าดวงช่วงนี้มีเสน่ห์การที่เหมือนกับความรอคอยของคุณเนี่ยมันทำให้คุณได้พบเจอความรักที่เหมาะสมกับคุณแล้วนะการที่คุณผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาเนี่ยมันทำให้คุณพบเจอที่ของคุณแล้วนะผมเลยทำนายชาวราศีเมษช่วงเมษายนนะครับจะพบเจอความรักแท้พบเจอคู่แท้พบเจอคนรักที่เข้ามาให้ติดต่ออุปถัมภ์ดูแลเข้ามาให้เลือกก่อนในช่วงของเดือนนี้แต่ไม่เกินหรอกครับ 3-4 เดือน 4-5 เดือนเนี่ยหรือปีนี้นะ The Hanged Man เข้ามาเห็นไหมครับ ในปีนี้คุณจะตัดสินใจได้เลยว่าเราจะเจอความรักที่เหมือนกับได้สละโสดได้มีครอบครัวได้มีคู่ได้อยู่เคียงข้างคนที่เขาอยากจะรักเราอบอุ่นดูแลเราแบบถึงขั้นแบบแต่งงานมีครอบครัวเลยฉะนั้นผมทำนายแบบนี้ชาวราศีเมษจะพบเจอเนื้อคู่แต่ว่าอีกประมาณ 2-3 ปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคบกันในปีนี้นะครับไม่เกินแต่พอไม่เกิน 2-3 ปีหน้าเนี่ยคุณถึงขั้นแต่งงานกับคนคนนี้แหละก็เลยทำนายว่านำพาบุพเพสิ่งดีความรักแท้มาให้กับคุณชาวราศีเมษ The Lover กับ10ถ้วยนั่นเอง ก็เลยทำนายสั้นเลยว่าชาวราศีเมษช่วงเมษายนเนี่ยจนถึงปีนี้นะครับจะเริ่มมีคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วแต่จะสละโสดในปีนี้นะจะเจอคู่รักที่ดีเลยเป็นคนที่อบอุ่นเข้าใจเราดูแลเราเป็นครอบครัวกับเราและเป็นรักแท้ด้วยนะครับรักแท้เพราะอะไรเพราะคนคนนี้อาจจะถึงขั้นอยู่บ้านสร้างครอบครัวสร้าง